สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้านะครับ ประจำเช้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม อย่าลืมในส่วนของบริการ Signal นะครับผมสกุลเงินดัชนีหุ้นทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อหนึ่งวันอีกสักครู่ก็จะเริ่มการไลฟ์กันแล้วนะครับ ร่วมฉลอง สิบ ปี แห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Think Market ท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญที่เว็บไซต์ Think Market Thailand ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผมในเช้านี้เรามากันช้านิดหนึ่งนะครับพอดีกับผมกำลังหาสาเหตุให้นะครับว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหรือเปล่ามีข่าวด่วนหรือเปล่านะครับเมื่อคืนนี้นะครับมีการคอมเมนต์จากทางเฟซมาท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในส่วนของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเรายังไม่ได้มองถึงขั้นที่ว่าจะให้อัตราดอกเบี้ยเป็นติดลบนะฮะแต่ผมมองว่าก็ไม่น่าจะใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวของทองคำเนี่ยมันไม่ได้ลงแค่อย่างเดียวครับมันมีในส่วนของตัวสกุลเงินที่คู่กับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับมีการปรับตัวลดลงพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับผมได้ลองไปหามาแล้วทาง Investing เนี่ยเขาได้มีการแจ้งมานะครับว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงนะครับผมตามในเรื่องของทางเทคนิคของการปรับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันนะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึงนะอ่าเขาบอกประมาณนี้นะครับว่าตัวของ Dollar Index เนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเยอะที่สุดตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับฐานนะครับนักลงทุนครับจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะฮะยังไม่ได้มีข่าวอะไรเข้ามาอย่างชัดเจนครับเรามาดูในส่วนของตัวข่าวตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับในช่วงเช้านี้มีอะไรครับตัวของนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียนะครับยังคงอยู่ที่หน้าของตารางนะครับผมเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเป็นตัวของ อ่า Business Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับถือว่าดีกว่าคาดการณ์และก็ครั้งก่อนหน้าเยอะพอสมควรเลยครับตัวเลขออกมาที่ ห้าสิบหกจุดสาม นะครับก่อนหน้าอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าดีกว่าครั้งที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเลยครับก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับสองสกุลเงินดังกล่าวหลายๆสกุลเงินนะครับที่โดน ยู เอส ดอลลาร์กดดันไปในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันก็ได้ทำการนะครับอยากจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาหมดแล้วนะฮะก็เลยทำให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์กับ เจ พี วาย เนี่ยยังคงอยู่ที่ท้ายของตารางครับสำหรับในส่วนของตัวข่าวตัวอื่นนะครับมาดูข่าวดีกันสักนิดหนึ่งนะครับนายแพทย์ใหญ่ฟาวซีนะครับได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าแอนติบอดีเนี่ยนะครับผมน่าจะพร้อมใช้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึงนี้ครับผมถือว่าก็เป็นข่าวดีนะครับมีการคอมเมนต์ต่อด้วยนะครับว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะฮะที่จะบอกว่าไอ้การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับเป็นผลเสียหรือว่าเป็นอันตรายต่อผู้คนครับผม ในส่วนของข่าวต่อมาครับมาที่ในส่วนของทางสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับนักลงทุนครับล่าสุดมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อมาครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับนับว่าเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เคยมีการระบาดมาในสหรัฐอเมริกาเลยครับแต่นี่ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของวอชิงตันนะครับมีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อเหมือนกันครับปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด รายเรียกได้ว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เคยมีการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า มาครับทางด้านของนะครับผู้ว่าทางรัฐเท็กซัสนะครับได้ออกมา confirm แล้วนะครับว่าเราจะไม่ shutdown เท็กซัสโดยเด็ดขาดนะครับตัวนี้โอ้โหถือว่าอันนี้จะเป็นข่าวดีให้กับตลาดครับเพราะก่อนหน้านี้คือเขาค่อนข้างวิตกกังวลกันครับนักลงทุนครับอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Investing เขาก็มีการแจ้งนะเขาบอกว่าตัวของเมืองเท็กซัสเนี่ยตอนนี้คนจับตามองอย่างมากเพราะว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเขามีการกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เท็กซัสเนี่ยจะต้องกลับมาปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ใครจะทราบนักลงทุนครับถึงแม้ว่าผู้ว่าจะออกมายืนยันแบบนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยังระบาดหนักอย่างต่อเนื่องเนี่ยโอกาสที่จะชะลอในเรื่องของการแพร่ระบาดได้เนี่ยนะครับ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องเป็นการปิดเมืองหรือไม่ตรงนี้เนี่ยติดตามกันนะครับ ในส่วนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่อยากจะให้ไอตัวมาตรการกระตุ้นชุดใหม่นะครับ ต้องมีการรวมในเรื่องของตัว payroll tax ของเขาด้วยนะครับผมตัวนี้แหละเขาบอกเหมือนกันนะฮะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าผมจะไม่ยอมเซ็นนะตัวมาตรการช่วยเหลือชุดใหม่เนี่ยถ้าหากว่าในที่นี้เนี่ยไม่มีการรวม payroll tax ของผมไปด้วยขออภัยต้องเรียกให้เต็ม payroll tax cut นะครับเป็นการลดภาษีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของแรงงานครับ ทางด้านของทำเนียบขาวนะครับได้มีการออกมาเตือนเหมือนกันว่ามาตรการกระตุ้นชุดใหม่นะครับที่จะนำมาประกาศใช้เนี่ยจะต้องนะครับใช้คำว่า must include เลยนะครับก็คือจะต้องรวมถึงในเรื่องของ payroll tax cut ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยอันนี้พวกเดียวกันใช่ไหมนะครับจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับนักลงทุนครับเราไปดูในส่วนของทางสหราชอาณาจักรกันบ้างครับเขาบอกว่า some easing of lockdown นะครับเริ่มมีการคลายนะฮะในส่วนของการล็อกดาวน์นะครับที่ลินเชสเตอร์นะครับของทางสหราชอาณาจักรนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันครับนักลงทุนครับเพราะว่าทางเมืองนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ลินเชสเตอร์ขออภัยครับเลสเตอร์เลยครับเลสเตอร์ตัวนี้เนี่ย ตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตนะครับมีการปรับตัวลดลงแบบต่ำที่สุดเลยในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับก็เลยทำให้ในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณแฮนค็อกนะครับได้เตรียมที่จะประกาศนะครับในส่วนของตัวการ easing เพิ่มเติมครับผมตัวนี้จับตาดูกันอย่างใกล้ชิดครับนักลงทุนครับอันนี้มีความคืบหน้านิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในพวกร้านค้าต่างๆเนี่ยรวมถึงโรงเรียนนะครับผมจะถูกกลับมาเปิดได้เนี่ยนะฮะในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปครับทางด้านของร้านอาหารผับบาร์ต่างๆนะครับจะยังคงปิดต่อไปครับผมในเรื่องของการจำกัดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจะยังคงมีอยู่นะ Social Distancing เนี่ยก็ สำหรับนะครับผู้คนที่เกินหกคนขึ้นไปเนี่ยนะครับจะยังถือว่าตรงนี้ถือว่ายังเป็นข้อจำกัดอยู่ครับผมเอาละครับนักลงทุนครับ เรามาดูในส่วนของตัวดัชนีหุ้นเมื่อคืนนี้ดีกว่านะฮะก่อนที่ผมจะนะครับหลับไปนะตัวของดัชนีหุ้นเนี่ยมันยังบวกอยู่เลยนะฮะตอนนี้ตอนปิดตลาดเนี่ยก็พลิกกลับมาเป็นลบทั้งหมดแล้วนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับนักลงทุนครับมีการปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวติดลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ภาพรวมในส่วนของตัวตลาดนิวยอร์กนะครับปรับตัวติดลบเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากสหรัฐเนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขผู้ขอยื่นสวัสดิการการว่างงานที่สูงเกินคาดครับซึ่งทำให้นักลงทุนนะครับวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของเศรษฐกิจในสหรัฐนอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับรวมทั้งผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทจดทะเบียนบางแห่งและข้อพิพาทระหว่างสหรัฐและจีนที่ยังมีแนวโน้มนะครับไม่คลี่คลายลงครับผมตัวนี้นะครับจับตาดูครับนักลงทุนครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรช่วงนี้เรารู้สึกว่าตัว NASDAQ เนี่ยหลังจากที่มันขึ้น New Time High มานะครับตัวนี้เนี่ยมันก็มีการปรับตัวร่วงลงติดลบติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับอย่างที่ผมได้ลองติดตามข่าวมาเนี่ยรู้สึกว่า NASDAQ เนี่ยจะปรับตัวติดติดลบเนี่ยหลายวันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมดูตัวกราฟนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันขึ้นไปทำ time high นะครับเดี๋ยวนะขอดู time frame day ก่อน อ่าโอเคครับใช่ครับนักลงทุนครับเป็นการขึ้นทำนะฮะตัวยอดสูงสุดนะฮะหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลดลงมาถ้ามองตามในเรื่องเทคนิคเนี่ยก็มองว่าไม่มีอะไรนะฮะเป็นเพียงการย่อตัวธรรมดาเท่านั้นเองเพราะว่าในส่วนของตัวเทรนหลักของตัว NASDAQ เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยคือตราบใดที่ทาง Federal Reserve นะครับยังคงอุ้มตลาดอยู่แบบนี้เนี่ยภาพรวมนะครับฝั่งตัว bullish เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับนักลงทุนครับเอาละครับและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งและพบกันใหม่ครับผม นักลงทุนครับอย่าลืมนะครับกับผมฝากไว้นะใครสนใจในเรื่องของคอร์สเนี่ยปัจจัยพื้นฐานช่วงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะข่าวสารมันเทรดยากจังเลยนะช่วงนี้มันข่าวเยอะเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ